ครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านนะครับที่ หาเมตตาเลี้ยงผลไม้นะครับ ให้นะครับให้กับพ่อใหญ่ทองคูณและก็แม่พูนทรัพย์นะครับในวัน ที่สองนี้นะครับวันเสาร์ที่สองนะครับ วันนี้นะครับก็ นำนะครับผลไม้นะครับ ที่แบ่งไว้นะครับมาให้กับแม่พูนนะครับนี่นะครับหนึ่ง หนึ่งเข่งหนึ่งตะกร้าใหญ่เลยนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับแม่ๆทุกๆท่านมากๆเลยนะครับ มันดูแม่พูนนะครับก็ทานนะครับอย่างใจเย็นนะครับไม่มีเพื่อนมาแย่งนะครับ ครับขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณแม่ๆพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับที่ เข้ามานะครับเมตตานะครับผลไม้ ให้กับพ่อใหญ่ทองคูณและก็แม่พูนทรัพย์นะครับในวันนี้นะครับนี่นะครับสำหรับแม่พูนก็อาศัยอยู่ใต้ต้นไม้นะครับยังไม่มีบ้านมีโรงเรือนอยู่นะครับ ก็อยู่ตรงทุ่งนานะครับเดี๋ยวนะครับ บริเวณตรงนี้ก็ เขาจะไถนะมันจะหว่านข้าวนะสำหรับฝั่งนี้นะครับนี่นะครับฝั่งที่เห็นตรงนู้นเลย ที่เคยแม่พาแม่พูนมานะครับ มัดนะครับตอนนี้ก็หว่านข้าวแล้วนะครับตอนนี้ข้าวก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับนู่นนะครับ นี่ ก็ ต่อไปนะครับอาจจะมาอยู่ในป่านี้นะครับตรงนี้เลยช่วงกลางวันนะครับแต่ก็ต้องไปดูอีกนะครับว่าอ่ามีนะครับอ่ารอยช้างเก่าเข้ามาอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าก่อนหน้านี้มีช้างมาอยู่นะครับช้างอ่ามาใหม่นะครับออกจากนอกนอกพื้นที่นะครับเข้ามาอยู่ใหม่ ก็อาจจะอ่า มีนะบริเวณอ่าถ่ายนะครับถ่ายเก่านะครับก็อาจจะอ่าทำพาแม่พูนไปอยู่นะครับก็อาจจะมีผลนะครับอาจจะมีเชื้อโรคเมื่ออ่าอาจจะมีเชื้ออ่าอื่นๆต่างๆนะครับก็ต้องอ่าดูนะครับอย่างระมัดระวังนะครับถ้ามีนะครับถ่ายเก่าบริเวณเก่าอยู่นะครับก็ยังไม่กล้าที่จะ พาแม่พูนไปอยู่ในป่านะเพราะว่า ช้างเพิ่งออกไป เมื่อ ได้วันสองวันนี้เองนะครับเชื้อก็อาจถ้ามีเชื้อเชื้ออาจจะอยู่นะครับก็ยังยังอันตรายนะครับแต่ว่า ตอนนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับต่อไปก็จะหว่านข้าวแล้วนะครับเขาให้เอาออกแล้วนะครับแม่พูนก็อาศัยอยู่ตรงนี้มานานแล้วนะครับดูนะครับจากตรงนี้นะครับก็สึกหมดเลยนะครับนี่นะครับ ใต้ต้นไม้นะครับดูต้นไม้ก็มีแต่รอยนะครับรอยโซ่นะครับ นี่นะครับแม่พูน ก็ขอบพระคุณนะครับสำหรับผลไม้วันนี้นะครับแม่พูนก็ได้ทานนะครับอย่างสบายใจนะครับแล้วก็พ่อใหญ่ด้วยนะครับก็ขอบพระคุณนะครับแม่แม่พี่ๆทุกๆท่านนะครับที่เมตตาครอบครัวพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ อ่าเดี๋ยวต่อไปนะครับช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นก็จะพานะครับอ่าแม่พูนไปลงน้ำอาบน้ำนะครับพาพ่อใหญ่ไปอาบน้ำด้วยนะครับช่วงเย็นนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าวันนี้นะครับมาไม่ได้ไปลงน้ำนะครับก็จะกินน้ำอ่าอาบน้ำประปานะครับสายยางนะครับเพราะว่าต้องทำการไลฟ์นะครับช่วงอ่าในวันอ่าวันเสาร์นะครับอาทิตย์นี้นะครับเดี๋ยวตอนเย็นนี้นะครับช่วงเย็นนะครับก็เดี๋ยวจะพาพ่อใหญ่และแม่พูนไปลงน้ำนะครับก็รอติดตามดูด้วยนะครับสำหรับ อ่ากล้วยน้ำหนึ่งเข่งนะครับวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับแม่แม่ทุกท่านนะครับที่เมตตานะครับ ให้แบ่งไว้ให้กับแม่พูนทรัพย์ด้วยนะครับแม่พูนทรัพย์เป็นช้างตกงานมาจากพัทยานะครับ ฝาก ติดตามด้วยนะครับฝากติดตามแม่พูนทรัพย์ด้วยนะครับ ก็มาอยู่ร่วมนะครับเป็นครอบครัวพ่อใหญ่ทองคูณนะครับเข้าปีที่สองแล้วนะครับแม่พูนมาอยู่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นก็จะได้พาไปลงน้ำอาบน้ำนะครับต่อไปนะครับ ครับนี่ก็ไปลงน้ำนะครับไปลงน้ำมาแล้วนะครับสำหรับแม่พูนทรัพย์นะครับก็ นี่นะครับดูเนื้อตัวยังหาน้ำเมื่อมอยู่เลยนะครับหลังจากนี้ก็จะทำความสะอาดนะครับบริเวณนะครับตรงนี้แหละนะครับแล้วก็จะได้ไปตัดหญ้านะครับมานะครับไว้นะครับให้กับแม่พูนได้กินช่วงกลางคืนนะครับช่วงตอนดึกๆนะครับ ครับก็ไปอาบน้ำมานะครับแล้วก็ไปเดินกินหญ้ามานะครับสักพักหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ก็กลับมานะครับอยู่ ที่นอนนะเหมือนเดิมนะแม่พูนตอนนี้ฝนก็ปล่อยๆลงเม็ดลงมาแล้วนะครับ นี่ครับสำหรับโรงเรือนของพ่อใหญ่ก็ยังเหลืออยู่นะครับยังอยู่เช่นเดิมเลยนะครับก็ ยังนะครับรอทุนรอคะแนนอยู่นะครับตอนนี้ฝนก็ปล่อยๆลงมานะครับนี่นะครับสำหรับพ่อใหญ่นะครับก็ เดี๋ยวนะพาไป กินน้ำเช่นกันนะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะไปดูแลพ่อใหญ่นะครับแล้วก็จะไปตัดหญ้านะครับไปตัดหญ้ามาให้กับพ่อใหญ่แล้วก็แม่พูนกินนะครับไปกินช่วงกลางคืนนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณนะครับแม่ๆทุกๆท่านนะครับที่เมตตานะครับเลี้ยงอาหารนะครับช้างตกงานนะครับสองเชือกนะครับ ก็มีแม่พูนทรัพย์แล้วก็พ่อใหญ่ทองคูณนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณผู้ใจบุญทุกๆท่านเลยนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ